ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้กาสีมาเปิดวัว แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยง ผมสิเปิดมองว่าเปิดมองมันแมนเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเปิดหลายไปกับบ่มีประโยชน์ครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิเปิดเป็นโค้มเป็นโค้มไปเดี๋ยวเรากับผมกับสีร่วมชุดไหนครับเพื่อมีพอมีน้อง FC อยากยกไปเลี้ยงครับนี่ครับเขาเลี้ยงนะครับเพื่อว่าการเสียเวลาเอาโค้มแรกนี่ก่อน เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกครับแม่ก็จะ120บวกแน่นี่นะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น ลูกเป็นลูกผสมบามันอายุเดือนกว่านี่ครับ นี่ครับมึงชัดๆด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับโคมนี่เอาไป 17,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 17,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้กะ แม่ลูกผูลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับลูกไส้อายุ2 เดือนบวกแม่125บวกแน่ด้วยครับพี่น้องครับ ครับโคมนี้ก็เอาไป 17,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับ 17,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆนะครับนี่ครับคู่นี้ครับ อันนี้คู่นี้ครับพี่น้องครับ มานี่มาเมืองแม่สาวครับแม่สาวเป็น พันธุ์ไอ้ ไทยกลางพาเล่นะครับพี่น้องครับ สำหรับแมวนี่เอาไป 12,000 บาทครับพี่น้องครับ 12,000 บาทแม่สาวอายุ8-9 เดือนนี่ครับ นี่ครับปลายหางมีขาวด้วยครับเพราะว่ามันเป็นเล่ครับพี่น้องครับ 12,000 บาทเท่ากับส่งฟรีให้กัน200 กิโลเมตร มานี่ถ้าพ่อแม่พี่น้อง โยงเหมือนหาโตครับพี่น้องครับโยงเหมือนหาโตเอาไปในราคาสุดคุ้มครับ 40,000 บาทเพียงครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าแน่นอนได้แม่ลูกผู้สองโคมได้แม่สาวอายุ 8-9 เดือนบวกครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับในราคาแค่ 40,000 บาทเพียงด้วยครับงัวหาโตครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันราคาครับพี่น้องครับ ครับชุดหาโตครับ ชุดนี้ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ มานี่ มาเมืองแม่ลูกเมียโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกนะครับแม่ก็125บวกนี่ครับแม่ก็เป็นเล่ลูกก็เป็นเล่นะครับพี่น้องครับ ลูกสาว อายุ3 เดือนบวกครับพี่น้องครับ ครับสำหรับโคมนี่เอาไป 20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ 20,000 บาทเพียงๆ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับแม่หนังหนาหนานี่ครับลูกกับเปอร์เซ็นต์เล่ดีด้วยครับพี่น้องครับ งัวนิสัยดีทุกตัวนะครับชุดนี้ครับพี่น้องครับ ครับเปิดกับบ่แพงครับพี่น้องครับแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงครับ คุ้มค่าการลงทุนแน่นอนครับ วันนี้เมืองโคมนี่ครับพี่น้องครับ โคมนี่ก็เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่เพิ่นก็บ่สูงมาได้หรอกครับแม่ก็420บวกลบนี่ครับแต่ว่าจ่ายลูกเกินโตครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เป็นเล่ลูกเป็น ผสม มันเล่ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ แม่รุ่นทองนะครับโคมนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวอยู่5 เดือนบวกครับพี่น้องครับลูกสาวตัวใหญ่ดีจ่ายลูกสาวปอดดีนะครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาวแดงๆครับพี่น้องครับ ถ้าแม่น อันนี้ก็ว่าจ่ายลูกเกินโตแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ครับสำหรับแม่นี่ก็ไป 20,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับ 20,000 บาทเพียงๆส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ เมืองชิเมครับเด้อครับพี่น้องครับพอชิปเฮาบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับชิปเฮาถ่ายทำแบบแบ่งปันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับกินหญ้าดีๆครับพี่น้องครับ วันนี้แม่นี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกกันครับ แม่ลูกเมีย ลูกสาวอายุ4 เดือนบวกด้วยครับพี่น้องครับลูกสาวสวยๆกันครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่ก็ บวชอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจ่ายมึงครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับ แม่นี่ก็เอาไป 25,000 บาทครับพี่น้องครับ 25,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับนี่ครับแม่เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาครับลูกสาวเป็นลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าแน่นอนครับแม่ก็ สูง125บวกไป530นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้อ้างดีครับดูหมูดีครับพี่น้องครับ 25,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ใจลูกโบดดีอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ ครับชุดนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ มาเมืองโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่135บวกลบ2ครับ ลูกสาวอายุ4 เดือนครับแม่กับรุ่นทองกันนะครับพี่น้องครับ แม่กำลังกินนมนะครับ แม่ก็ พาเล่มาไทยกลางพาเล่ครับลูกสาวกับลูกสาวพาเล่กันครับพี่น้องครับลูกสาวหนาๆครับนมแม่ดีเลยครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่เอาไป ราคา 25,000 บาทด้วยกันครับพี่น้องครับ 25,000 บาท นี่ครับ ครับเบิ่งไงครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงชุดแม่ลูกเมียนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับวันนี้มาเมืองแม่ลูกเมียโคมนี่ครับลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับ แม่135บวกลบ2ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ตัวลูกสาวเพิ่นครับออกไปกินหญ้าอยู่ข้างนอกแล้วครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นลูกสาวชาโลเล่ เลือดสูงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ กินหญ้าดีๆครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ ไปลูกไป เข้ามาเข้ามา นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ สำหรับแม่นี่เอาไป 25,000 บาทเพื่อนครับพี่น้องครับ 25,000 บาทครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถ้าเว้าเลี้ยงยก6 ตัวนี่เนาะครับพี่น้องครับ6 ตัวนี่เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับชุดแม่ลูกเมีย ชุดร้อยใหญ่ขึ้นมานี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไป ในราคา70,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับง้อ6 ตัวครับเป็นร้อยกลางๆขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับยกชุดแม่ลูกเมียนี่70,000 บาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ เมืองชิเมครับเด้อครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อกับเมืองชิเมครับ ถ้ามากะจ้องคอยโทรมาเลยครับพี่น้องครับตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับ เพราะว่าชิปเฮาบ่มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อกับปรึกษากันในครอบครัวดีๆเห็นดีน้ำกันกับจ้องคอยซื้อเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับขายในราคาแบ่งปันเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่ไกลกันเกินนาเกียหลายกะบ่ได้ไปคิดค่ารถน้ำพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าทั้งเฮาเน้นงัวไปฮอดมือพ่อแม่พี่น้องให้มันเป็นงัวถือที่สุดนะครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงโดยความสบายใจครับ นี่ครับกฎกติกาข้างข้อกับว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับมักอีหลีกับจังโทษมาเด้อครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากเขามั่งคลิป ฝากเขามาอุดหนุนทีมงานหน่อยๆเฮาน้ำเลยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ขวัญใจเกษตรกรคนลากหญ้าเด้อครับพี่น้องครับกล้าท้ากล้าการันตีว่าสมเหตุสมผลแน่นอนครับขอให้พ่อแม่พี่น้องโทรมาพูดคุยกับผมครับพี่น้องครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยด้วยครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ